สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรจ้า สำหรับคลิปนี้เราสิพาชม อ่าหม่องปลูกหมากลิ้นจี่ กับหมากละมุดเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นสวนผสมจ้า ถ้าสิว่าสวนลิ้นจี่มันก็บ่แม่น สวนเกษตรผสมผสานน่ะคือมีทั้งเนี่ยไม้เศรษฐกิจด้านข้าง สวนบัวกล้วย มีทุกอย่างในสวนจ้า ผักน้ำ ข้างก็กล้วยบ่อปลา อันนี้ลิ้นจี่ ปลูกได้ประมาณปีสองปีนะจ้าสองปี ลิ้นจี่ปลูกง่ายคักเลยจ้าพี่น้อง เอ่อปุ๋ยก็บ่ได้ใส่หลายปานนั้นใส่แต่อินทรีย์ปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัว ช่วงตรงนี้ก็สิรกแหน่จักหน่อย เป็นหญ้าคาจ้า นี่แหละจ้า หมากลิ้นจี่ พันธุ์อ่าจักรพรรดิ เนี่ยต้นนี้แหละที่เป็น หมาก แรกของของสวนจ้ะนี่เก็บกินแล้ว น้องชายเก็บไปกินแล้วเหลือหน่วยเดียว ต้นซ้ำนี่ก็เป็นหน่วยจ้ะพี่น้อง นี่ก็สิเป็นหมากอ่า ละมุด เอ้ย หมากเงาะ สังเกตเบิ่งว่าลิ้นจี่เขาจะงามกว่าหมู่จ้ะ นี่เป็นส้มโอ จะเน้นลิ้นจี่เพราะว่าอะไรว่ามันปลูกง่ายแล้วก็งามเร็ว แล้วก็ตายยาก ลิ้นจี่ กล้วยส้มโอ นี่หมากส้มโอ ลิ้นจี่จะงามทุกต้นเลย แล้วก็อีกฝั่งต้นบักพร้าวก็งามงามจ้าพี่น้องแต่ท่านได้เป็นหน่วย แล้วก็ลิ้นจี่กับละมุดแล้วสิปลูก คะกันจ้า กับลิ้นจี่ อีกปีสองปี ถ้าเกิดเอ่อมาเกิดผลก็จะได้ทาย ให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้าอันนี้มะขามป้อมยักษ์เด้อจ้าพี่น้อง แม่แล้วเขากลุ่มเกษตรก็สิได้ อ่าต้นแจกมานำแน่แต่ส่วนมาก เป็นต้นซื้อจ้านี่ละมุดเฮา เฮาซื้อ ละมุดลิ้นจี่ ก็เริ่มเห็นผลแล้วจ้าแค่สามปี ก็เร็วคักจ้า ใหญ่เร็วคักอยู่ อีกสองปีก็สำบายจ้า อันนี้เป็น หมากข้าวเม่าเด้อจ้า หมากข้าวเม่าใหญ่ นี่หมากละมุดต้นซ้ำนี่ก็ดกจ้า ละมุดก็สวยมาเลย อาจจะหน่วยบ่ใหญ่แต่ว่ารสชาติหวานจ้ะพี่น้องเนื้อแน่น เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋ยอันอินทรีย์เอ้ยปุ๋ยเคมีใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ หน่วยน้อยแต่รสชาติหวานคักหวานจนแสบคอไปละ แล้วก็ละมุดเนี่ยเขาจะติดลูกอยู่ตลอดปีจ้ะ เป็นยุ่งสิล่ะ อันเป็นหน่วย เขาเก็บไปกินแล้วเขาก็เป็น หน่วยน้อยมาอีก นี่จ้ะลิ้นจี่ นี่จะต้นงามๆต้นนี้ก็ใหญ่ ลิ้นจี่หมากไฟ กล้วยหอม นี่ต้นนี้ต้น ต้นใหญ่แต่ถ้านี่เป็นหน่วยจ้ะ ก็รอรุ่นปีหน้า หาติดหมากติดลูกอันนี้กันละประพฤกษ์ปลูกผสมผสานกันกับไม้ประดับได้จ้ะพี่น้องหน้าสวนจะเป็นกันละประพฤกษ์ต้นคูน ออกดอกแล้วจ้ะปีนี้แต่ว่าแห้งบ่ได้กลับสวนมาเลยบ่ได้ถ่าย อันนี้จะเป็นหมากหมากไฟ บักม่วงกระดกคักจ้าพี่น้อง แก้วขมิ้น ดู ต้นเดียว นี่จ้า สะออน นี่แหละเพิ่นว่าบ่อึดบ่อยาก เฮ็ดปีสองปีปีแรกปีที่สองก็เมื่อยคักจ้าพอเข้าปีที่สามก็เริ่มสำบาย ปีที่สี่ปีที่ห้าก็สิสำบายจ้าพี่น้อง ของรัฐปีสามปีกว่า อันนี้มาเอ่อมะยงชิด เบื้องต้นนี่ แก้วขมิ้นโอ้ปีนี้แก้วขมิ้นสะอ่อนแห้ง ดก ดกทุกต้น ดกแล้วก็สมบูรณ์ มีหลายก็บ่ค่อยกินเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นคนบ่ค่อยมักกินส้ม ก็มีมันเบอรี่จ้ามันเบอรี่เชียงใหม่ มีตัวหน่วยใหญ่ๆเมื่อเช้านี่เอ้ย เมื่อวานนี่เก็บไปวัด นี่บักม่วงสีม่วง เป็นหน่วยเดียวต้นนี้ นี่ก็อินทผลัม ต้นหมักจันก็มีได้จ้า ก็ลำไยคริสตัลก็มาปลูก นี่ต้นจัน นี่ละซื้อมาปลูก ลำไยปีนี้ก็ดกคักนี่มังละมุด ต้นซ้ำนี่ก็เป็น ปีนี้ลำไยต้นซ้ำนี่ก็ดกจ้า หญ้าก็ขึ้นไว้ไว้ นี่ลำไยคริสตัล มาตะปลูก แล้วก็มายงชิด ลำไยคริสตัล ข้างนี้จะเป็นเน้นละมุดจ้ะพี่น้อง แล้วก็ดกอยู่ บ่อึดแนวกินอันนี้ทุเรียน ทุเรียนก็สิมีต้นใหญ่ แล้วก็ละมุด นี่จ้ะลิ้นจี่ ปีนี้เขาติดแค่ต้นเดียวจ้ารอเบิ่งปีหน้าปีหน้าอาจสิติดเพิ่ม หลายต้นอยู่กับบ่จัก นี่ทุเรียนเด้อจ้า นี่ข้างนี้ก็เป็นไม้เศรษฐกิจ สวนบักพร้าวทุเรียน ทุเรียนก็สิมีต้นใหญ่อีกต้นหนึ่งจ้า ละมุด ก็ นี่ชมพู่ ถ้าเรามาปลูกชมพู่น้ำดอกไม้ ท่านได้ติดดอกอยู่ มีสามต้นจ้าชมพู่น้ำดอกไม้ รอรุ่นปีหน้าคือกันเพราะว่าอยู่บ้านขอนแก่นจ้า ของรัฐ ต้นน้อยกว่านี้แต่ว่าติดดอกแล้ว ชมพู่น้ำดอกไม้อะโวคาโด เนี่ยอะโวคาโด อะโวคาโดก็งาม จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้าพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เรานั้นไม่ได้จ้า พอกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้าค่ำแล้ว